สวัสดีค่ะ ยายกำลังทำอะไรอยู่คะ
สวัสดีค่ะสิ สิย่างสิเผา เผาหน่อไม้
อ๋อ จะเผาหน่อไม้ อันนี้คือหน่อไม้ไผ่หวานเนาะ
ตั้งไฟเผา
ยายจะเผาหน่อไม้แล้วเอาไปทำยังไงต่อคะ
ไปแกงกับไป ขูดกับไปแกง
ปอก อ๋อ โอเค
อ่า
วันนี้ยายก็ดังไฟขึ้นนะคะคุณผู้ชม
เผา เผาหน่อไม้แกง
ขั้นตอนการ
จ้า
มันจะอร่อยใช่ไหมถ้าเผาแล้วอ่ะ
เออ
อืม หน่อไม้ก็มาเผาแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชม นี่ วิธีแบบโบราณนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเผาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาดูอีกทีนะคะคุณผู้ชมว่ายายจะเผานานแค่ไหน ให้มันเหี่ยวประมาณไหนนะคะ
เออเผาให้มันเหี่ยวให้มันใหม่ได้มา
โอเค อืม
ขูดซุป
อ๋อ มาขูดมาซุปมาแกงนะคะคุณผู้ชม
เออขูดซุปแกง
ก็โอเค ขั้นตอนอาจจะนานหน่อยนะ เวลาทำกับข้าวนะคะ
ขูดซุปแล้วก็แกง
ในการเอามาเผาเนี่ย แต่ว่ามันจะอร่อยนะคะคุณผู้ชมมันจะอร่อย
จ้า
เดี๋ยวเรามาชม
นี่ เขาเรียกหน่อไม้เผา
หน่อไม้เผา อ๋อ สูตรเผา ไม่ใช่สูตรสด สูตรเผา ค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนต่อไปนะคะ อ๋อ อันนี้ก็นิ่มลง ดำลงแล้วเนาะ โอเค เผา เผาไปอีกนิดนึงใช่ไหมยาย
เออ อืม
ต้องเผาอีกนิดนึง อืม โอเค คุณผู้ชม ก็เผาประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็ รอให้เขาเย็น แล้วก็แกะนะคะ
เขียนหน่อไม้
ค่ะ หลังจากที่ยายนะคะ แกะออกมาแล้วนะคะ คุณผู้ชม
เออ
ก็นี่แหละทำการเขียนเขียนแบบนี้นะคะ ให้เป็นเส้นๆนะคะ เสร็จแล้วก็เอาไปต้มนะคะ
อ่า
เอาไปต้มหนึ่งน้ำ มาล้างออกบีบน้ำออก แล้วก็ค่อยทำการแกงนะคะ แกงใส่น้ำยะนางนะคะ แล้วก็จะเอาหลังจากแกงแล้วก็เอามาซุปนะคะ คุณผู้ชม ค่ะ ก็นี่ก็มาใหม่ๆเลยนะคะ อ่อนๆหวานๆเลยนะคะ อืม เนี่ยประมาณนี้นะคะ การที่เราขีดๆอย่างนี้นะคะ ก็ทำให้เนื้อของเขานะ่ะมันนิ่ม แล้วก็เวลาแกงใส่ เนี่ย ใส่น้ำยะนาง ใส่ซอส ใส่อะไรเงี้ย มัน มันก็จะทำให้กินง่ายนะคะ ทำให้น้ำซอสเข้าไปในเนื้อของเขาได้ดีมาก เพราะว่ามันนิ่ม คุณผู้ชม นี่ ทำชิ้นเล็กกว่าก็ จะนิ่มกว่านะคะ ค่ะ ค่ะ อันไหนไม่มันแข็งก็ใช้ ใช้มีดสับก็ได้เนาะ นี่นะคะ
อืม
ประมาณนี้นะคะ เนี่ย ค่ะมาดูทางนี้นะคะนี่ค่ะที่ยายเผาๆนะคะก็ จะเก็บไว้หลายวันก็ได้นะคะก่อนที่จะมาทำการ ปอกนะคะเขาก็ไม่เสียนะคะค่ะถ้าจะเกิดถ้าเกิดว่าจะจะปอกเลยนะคะให้เขาเย็นก่อนนะคะแล้วก็เอามาทำการแกงนะคะ ได้ก็ได้เลยนะคะ อืม โอเคอันไหนที่แข็งก็ไม่ต้องเอาก็ได้ค่ะ
มันบ่แข็ง
อ๋อยายบอกว่าไม่แข็งยายเสียดายนะคะคุณผู้ชม
อ่า
ถ้าเป็นเราเราก็จะ <laughs> สับเฉาะเอาเฉพาะที่ปลายๆเนาะอ่อนๆเนาะ
อ่าบ่แข็ง
โอเคค่ะให้ยายทำไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
เอาส้อมนะคะคุณผู้ชมมาส้อมขีดขีดขีด นี่ถ้าเกิดตรงไหนแข็งนะคะไม่เอาก็ไม่ต้องเอานะคะตัดออกนะคะเอาเฉพาะอ่อนๆจะได้กินอะไร
อืม มันบ่แข็ง
ยายบอกว่าไม่แข็ง
มันบ่ทันได้ มันหองก็เผามันบ่ทันได้นิ่มคัก
อ๋อแกบอกว่าถ้าเก็บไว้สักพักหนึ่งนะคะ
อืม อืม
วันสองวันเนี้ยค่อยมาขีดขีดเขียนเขียนนะคะก็
อืม เนี่ยเบิ่งแน่เปียงฮะ
จะ จะนิ่มกว่านี้นะคะโอเค
อ่า เออมันบ่ทันได้นิ่มมันบ่ทันได้ฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันอ่อนหมดอืม
โอเค เวลาแกงก็ต้มต้มน้ำหนึ่งหนึ่งรอบใช่ไหม
ต้มน้ำ
ต้ม
คั้น
เอ่อต้มแล้วก็
คั้นน้ำเจียวออก
ล้างออก อ๋อ พอต้มเสร็จแล้วทำไงนะ
มาแกงใส่น้ำยานาง
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวดูค่อยดูขั้นตอนต่อไปนะคะคุณผู้ชม
เนี่ย เนี่ยเนี่ยมาคั้นออกเนี่ยอ่า
ค่ะต้องคั้นน้ำเกลือออกด้วยนะคะให้เขามีรสจืดนะคะ
อ่า อ่า อ่าเปียงฮะ
โอเค นุ่มๆนิ่มๆใช่ไหม
เท่านี้ก็แกงได้
อุ้ยนุ่มนิ่มมากเลยคุณผู้ชมมันอ่อนด้วยมันอ่อนจากต้นด้วย
นิ่ม เออ
สดๆค่ะคุณผู้ชม โอเค
<laughs> มันบ่แข็งมันอ่อน
โอเคค่ะ ค่ะหลังจากที่ยายนะคะเคียนเคียนเสร็จแล้วนะคะก็ได้ประมาณนี้นะคะค่ะก็ จะเอาเกลือใส่นะคะ
เกลือใส่
เกลือใส่นะคะแล้วก็คั้นคั้นคั้นคุณผู้ชม ทำไมต้องเอาเกลือใส่คะทำไมถึงคั้นคะ
เออมันอ่อน
อ๋อให้มันนิ่มคุณผู้ชมให้มันนิ่ม
มันอ่อนมันนิ่ม อ่า
อืม
นี่ละสองหนอ
ค่ะ
ไม่สองหนอกินมาหมดดอก
อืมค่ะ อ่าพอพอพอขยำแล้วทำไงต่อคะ
ขยำแล้วก็ ล้างน้ำ
เอาไปล้างน้ำอ่ะล้างน้ำโอเคล้างน้ำล้างน้ำเสร็จแล้วก็ไปต้มเนาะ
ล้างน้ำแล้วก็ต้ม
ต้มหนึ่งน้ำเหรอคะ
จ้าท่าน
แล้วก็ล้าง
เออ
ล้างออกอีก
บ่ล้าง
ค่อยแกงเอาแล้วแกงเลย
บ่ล้างก็ใช้น้ำยานางแกงเลย
อ๋อโอเคโอเคแกงเลยโอเคโอเค ล้างออกนะคุณผู้ชม ล้างออกแล้วปั้นปั้นนะคะปั้นโอเค
อ่า
ทีนี้ยายก็จะคั้นยานางนะคะทีนี้
นะ
โอเค คุณผู้ชมคะนี่คือต้นยะนางนะคะที่ปลูกไว้ข้างบ้านนะคะพร้อมที่จะเก็บแล้วก็สดๆเลยนะคะไปแกงนะคะแกงหน่อไม้นะคะ ค่ะรวมถึงเนี่ยค่ะต้นชะอมนะคะ ใบชะอมนะคะสำหรับแกงหน่อไม้นะคะหรือว่าแกงอย่างอื่นๆนะคะก็เก็บสดๆเลยนะคะเดี๋ยวยายก็จะเก็บไปใส่นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะใบเยอะเลยนะคะยะนางของเรานะคะ ค่ะตอนนี้ยายก็จะต้มนะคะ โอเคเอาน้ำใส่หม้อนะคะไม่ต้องเยอะมากนะคะก็ เอาไม้ลงต้มค่ะ
อ่า
โอเค
ต้ม นั่น ต้มแล้วก็แล้วเสร็จ
อืมต้มเสร็จ
วันนี้ก็สิย่องน้ำยานาง
โอเคตอนนี้ยายก็จะ ทำการ ยองน้ำยองยองยองน้ำยานางคุณผู้ชม
เออ
คั้นคั้นยานางนั่นเองเอา
ยองยานางใส่
ค่ะยานางใส่ อ๋อน้ำใส่นิดหน่อยเสร็จแล้วน้ำยานางบวกเข้าไปอีกใช่ไหมคะ
อืม
อ๋อโอเคค่ะ
บัดนี้ก็เทน้ำมันทิ่ม
อ๋อต้องเทน้ำตรงนี้ทิ้งนะคะคุณผู้ชม
จ้า
ต้มเพื่อให้เขาแบบ ไม่มีไอ้นั่นออก ความความขมนะคะ
อ่า
ต้มให้ ให้มันเขาขมขมออก
บัดนี้ก็เอา
อืม
ล้างเทออกแล้วก็น้ำยานางมันนี่ใส่
อ่า เทออก อ่าเทออก
โอ้เอาเนาะบัดนี้
โอเคเทน้ำอันนี้ออกแล้วก็น้ำยานางใส่อู อูให้มันเนี่ยเข้มข้นนะคะคุณผู้ชม
อืม
ที่ยายคั้นยานางนะคะ
น่ะ
ขั้นตอนการแกงหน่อไม้เผา พออูเสร็จแล้วก็จะเอามา
อ่า
มาอะไรนะไอ หน่อไม้
เอาพริกเอา
ปรุง
น้ำปลาร้าใส่
น้ำปลาร้าผงชูรสผงรสด
เออี เออ
พอกิตู่ไหมคะ
เออเท่านั้นละคิดกิน
โอเค อันนี้คือแกงแบบอืมโอเค ไม่ใช่แกงเปิดก็แกงธรรมดา
อืม
อืม โอเค ค่ะดูวิธีการ คั้นใบยะนางนะคะคุณผู้ชมว่ายายคั้นนานขนาดไหนนะคะก็ประมาณนี้แหละค่ะ พอน้ำเขียวๆเขาออกมานะคะ
อืม
ใบเขามีความใส บางแล้วก็โอเคใช้ได้แล้วค่ะถ้าใครต้องการ เข้มข้นก็ใส่เพิ่มขึ้นไปอีก ตามสมควรนะคะ
บ่อยากคั่นกับปั้นเอาก็ได้
ปั่นเอาก็ได้นะคะคุณผู้ชม
ยานาง
ค่ะ ปั่นเอาก็ได้ถ้ามีเครื่องนะคะ
ไปไทยอย่านางไทยพระขาให้ แน่หลายเยอะแยะไทยให้
อ๋อ
ไทยเพิ่นเบิ่งได้เอาอยู่นี่
อ๋อ ไปถ่ายไปไปไปถ่ายแป๊บหนึ่งไปถ่ายแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวทำให้เสร็จก่อน เสร็จแล้วก็กรองเนาะ
เออ
เสร็จแล้วก็กรอง เดี๋ยวอะไรมาให้กรอง
ปลูกไว้
ค่ะ เสร็จแล้วยายก็กรองนะคะคุณผู้ชม กรองลงไป โอเค ได้น้ำยะนางแล้วนะคะ นี่ โอเค ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ต้มได้พอประมาณแล้วนะคะ ยายก็จะเอาไปล้างใช่ไหมคะ
อืม จะไปล้างเทน้ำออก
ค่ะ นะคะ คุณผู้ชมขั้นตอนการแกงนะคะ ทำตามยายได้เลยนะคะ สูตร โบราณนะคะ นี่ค่ะ ยายก็จะเทน้ำ เนี่ย น้ำที่ต้มออกนะคะ โอเค แล้วก็ล้างออกอีก ทำไงต่อคะ ค่ะ ก็น้ำใส่นะคะ คุณผู้ชมล้างออกนะคะ ล้างออกหนึ่งน้ำนะคะ เราจะ กรองค่ะ โอเค ค่ะ ตอนนี้นะคะ ขั้นตอนนะคะ เอามาแกงนะคะ ใส่ยะนางนะคะ คุณผู้ชม ค่ะ เดี๋ยวให้เขาเดือดแล้วก็ปรุงใช่ไหม
อืม
ตอนนี้นะคะ ยายก็ใส่พริกนะคะ คุณผู้ชม ยายก็เด็ดเด็ดเด็ดนะคะ ไม่ตำนะคะ เป็นพริกสดค่ะ พริกแดงนะคะ ตอนนี้ก็เดือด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 นะคะ โอเค
ยานางน้ำยานางเขียวอยู่หง แล้วต้มอีกจักบาทเจ้า
คุณผู้ชมว่าตอนนี้ยายก็ใส่ปลาร้านะคะ น้ำปลาร้า ใส่ปลาร้าไม่เยอะนี่เนาะ โอเค ยายก็จะใส่ชูรสนะคะ โอเค ชูรส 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 ใส่ชูรส อ่า ปรุงรสดี ปรุงรสดี คุณผู้ชม โอเค อืม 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 นะคะ เสร็จแล้วตามไปด้วยผักนะ มีผักอะไรบ้างคะ
ผักขา ผักอีตู
โอเคค่ะ
ผักขา
โอเคค่ะ โอเคผักขาผักอีตู
อ่า ถิ่มใส่
นั่นแหละ แซ่บๆเลยค่ะคุณผู้ชม
อ่า
แกงหน่อไม้เนาะ แกงหน่อไม้เผาหน่อไม้เคียน ถ้าเกิดว่า เนี่ยแกงเสร็จแล้วลองชิมรสชาติดูนะ ถ้าเกิดว่าจะเอาซุปก็ขึ้นมาซุปใส่อะไรบ้างคะซุปอ่ะ ถ้าซุปใส่อะไรบ้าง
อืมอย่านั่งกินเอา
อืม อ๋อ โอเคแซ่บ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 
ซิม
ค่ะ ทีนี้นะคะ รสชาติก็โอเคนะคะคุณผู้ชม ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะซุปอ่ะใส่อะไรบ้างคะ
เออใส่เกียร์ใส่ไปแดกใส่หมดแล้ว
ไม่ใช่ถ้าเกิดจะซุปอ่ะ
เออฮะ
ถ้าเกิดจะซุป
บัดนี้ใส่แล้วบัดนี้ก็อยากซุปก็ซุปกินไม่อยากซุปก็แจงกินเลย
ถ้าซุปใส่อะไรบ้างคะ
มาใส่หยังค่ะมันพอดีแล้วใส่หอมเท่านั้น
อ๋อใส่หอม
จ้า
อ๋อ เอามาใส่หอม คุณผู้ชมคะ
อืม
ถ้าซุปนะคะ ก็เอามาใส่ อ่าใส่
อืม
ใส่ข้าวคั่วนะคะ
เออ
ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกป่น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ
แล้วก็ใส่ต้นหอมนะคะ พวกหอม พวก
เออเท่านั้นล่ะ
หอมหอมเปรย์ หอมเทศอย่างเงี้ย มันก็จะหอมขึ้นมานะคะตักตักแบบนี้นะคะ
เออ คัน
แล้วก็มาใส่นะคะแต่วันนี้เราไม่ได้ซุปก็
เออ คันว่าใส่กะแจงกินเลย
ค่ะ ถ้าเกิดจะซุปนะคะ ค่ะ จริงๆแล้วถ้าเกิดจะซุปเขาก็แกง แกงใส่นะยะนาง เฉยๆก็โอเคแล้วนะคะ ต้มใส่ใบยะนาง แล้วก็เอา เอาตรงเนี้ย ตักขึ้นมาซุปนะคะ ค่ะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่รับชมนะคะ การแกงหน่อไม้เผานะคะ โดยยายายเมงนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ให้เป็นกำลังใจของให้ยายนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามให้นะคะ สวัสดีค่ะ